วันนี้อยู่กับเซลล์นินิวที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ Yaris Cross นั่นเองนะคะ รุ่นที่จะพาลูกค้ามานำเสนอวันนี้ก็คือเป็นตัว Yaris รุ่น Smart นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำนิดนึง Yaris ของเขามีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะคะ มีรุ่น Smart นะคะ แล้วก็พรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury นั่นเอง แต่วันนี้เราอยู่กับรุ่น Smart นะคะ เป็นสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมที่ตัวรถกันเลยนะคะ รุ่นนี้ของเขานะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะคะ 91 แรงม้านะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ และก็มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างของเขานะคะล้ออัลลอยนะคะ ขอบ 17 นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการเปลี่ยนเป็นแม็กสวยๆนะคะ เราก็สามารถเลือกที่จะเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตามใจลูกค้าชอบเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ HEV นะคะ สัญลักษณ์ของไฮบริดนั่นเองนะคะ เป็นสีฟ้าตรงนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกนะคะ ครอบไฟเลี้ยวนะคะทำให้รถนะคะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเป็นรถที่เรายังไม่ได้ตกแต่งนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยซื้อรถนะคะกับเซลล์นินิวเนี่ยเราก็สามารถแถมกันสาดให้กับลูกค้าได้นะคะ พร้อมกับฟิล์มกรองแสงนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ เราแถมเป็นเกรดเซรามิกนะคะ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ แล้วก็ไปดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ พร้อมกับคอนโซลนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ บุเป็นสี ฟ้านะคะ ทำให้รถเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะคะ สัญลักษณ์สีฟ้านะคะบ่งบอกถึงเป็นรถไฮบริดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกล้องไปซูมด้านในเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยเบาะนะคะ เราสามารถปรับแยกได้นะคะ 60-40 นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะมีพนักพิงนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ กับเบาะนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ สามารถพับได้เลยสักครู่นะคะ เนี่ยแบบนี้เลยพับ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สามารถเขาเรียกว่าเก็บสัมภาระได้มากกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวพับด้านนี้ให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ของเขาเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า USB นะคะ ที่ชาร์จนะคะ ด้านหลังนะคะ 2 จุดนะคะ พร้อมกับด้านหน้า 2 จุดด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมากๆเลย เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเขานะคะครีบฉลามนะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ก็มีสัญญาณกะระยะถอยนะคะ ด้านหลังนะคะ 2 จุดนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยด้วยนะคะ นี่เลยด้านหลังนะคะ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ชมเลยค่ะ ด้านหลังนี่ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าซื้อ Yaris Cross นะคะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ ประหยัดมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการ ติดตั้งเขาเรียกว่าอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ เช่น กล้องนะคะ บันทึกวิดีโอหน้าหลังบันทึกวิดีโอนะคะ เราก็สามารถแถมให้กับลูกค้าได้ค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็พวงเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ พร้อมกับจอนะคะ สัมผัส 10.1 นิ้วนั่นเองนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ของเขานะคะ มาพร้อมกับ ระบบกล้องนะคะ PM 2.5 ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์อัตโนมัติด้วยนะคะ เดี๋ยวขอนั่งด้านหน้านิดนึงนะคะ จอนะคะ จอแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ MID นะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ เป็นจอดิจิตอลนั่นเองนะคะด้านนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปแนะนำแคมเปญพิเศษนะคะ ต้องบอกเลยว่าซื้อรถ Yaris Cross นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดนะคะ ซื้อตัวเริ่มต้นนะคะ ก็คุ้มค่ามากๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากพาดูรีวิวแล้วนะคะ ถูกใจบ้างไหมคะ ลูกค้าถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ รถเก๋งนะคะ Yaris Cross คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าประหยัดมากๆนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ถ้าจองตอนนี้นะคะ รับไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเพียง 1.40% นะคะ ลูกค้าดาวน์ 25% นะคะ สามารถผ่อนชำระได้ถึง 4 ปีด้วยกันนะคะ ทั้งนี้ยังไม่พอนะคะ แล้วก็เรามีแถมนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ พร้อมกับของอุปกรณ์ตกแต่งอีกมากมายนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาหาเซลล์นินิวได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าทั่วไทยเลยก็สามารถซื้อขายออนไลน์ได้เลยนะคะ เรามีบริการนะคะเซ็นไฟแนนซ์นะคะทั่วประเทศไทยเลยนะคะ พร้อมกับมีบริการส่งมอบรถนะคะ ทั่วไทยเช่นกันนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นเอกสารนะคะถึงบ้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเราก็ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากโปรโมชั่นรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาหาเซลล์นินิวได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ